กราบสวัสดีนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดิฉันนะคะ เอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอรถ Toyota Altis นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงนะคะ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้านะคะ ฐานเงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Toyota Altis นะคะ คนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมได้แล้วนะคะ ลูกค้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาชมนะคะ รถคันนี้กันนะคะ ว่าทำไมเป็นยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะ กระแสไม่มีตกเลยนะคะคันนี้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ แถมนะคะประสิทธิภาพนะคะ แล้วนะคะ เรื่องฮิตนะคะ เรื่องขับขี่บนถนนเนี่ยยังเห็นกันให้คุ้นตาอยู่นะคะ ไม่มีตก กระแสแน่นอนนะคะ Toyota Altis ของเรานะคะ คันนี้นะคะมีสเกิร์ตแต่งมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าขา นะคะ ลูกค้านะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางปีใหม่เลยนะคะ ยางปีสิบแปดนะคะ ลูกค้าดอกยางยังอยู่ครบเลยนะคันนี้ นะคะ คันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะจะเป็นสีเบจนะคะ คุมโทนไปด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะคะ ว่าลงตัวหรูหรามากนะคะ ค่ะกระจกทั้งสี่บานนะคะ ก็เป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วนะคะ ส่วนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ลูกค้าขา แอร์นะคะจะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ จะมีช่องเก็บสัมภาระนะคะ ที่พักแขนนะคะ ลูกค้า นะคะ ที่ใส่ของตรงนี้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะหนังสีครีมจากโรงงานเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะว่าลูกค้านะคะ ลูกค้าเก่านะคะ เจ้าของรถคันเก่าคันเจ้าของรถเก่าคันนี้นะคะ ดูแลพิถีพิถันอย่างดีเลยนะคะ รถนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะคะ รถ เจ็ด ปีนะคะ ไมล์วิ่งถือว่าน้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ ไฟด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับตานะคะ Corolla Altis อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา สวยนะคะคันนี้นะคะ ดูนะคะ ไฟบอกเลยนะคะ ว่าดีไซน์สปอร์ตหรูหรามากนะคะ ด้วยราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนเพียงนะคะ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะคันนี้ นะคะ เดี๋ยวไปชม ข้างๆตัวรถกันให้เต็มตากันดีกว่านะคะ บอกเลยนะคะว่าเรานะคะมีหลายคันมากเลยนะคะบริษัทเรานะคะมีเกือบสามร้อยคันนะคะรถรถที่บริษัทเรานะคะเปิดทำการมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ การันตีเลยนะคะเรื่องรถคุณภาพนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะปี สองพันสิบสาม นะคะราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook นะคะ รถสวยมีนบุรีนะคะหรือติดต่อหรืออา subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะคะทาง YouTube ของเอมมี่นะคะลูกค้าขา นะคะวันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ